อยากขึ้นสวรรค์หรือลงนรกแน่นอนทุกคนอยากขึ้นสวรรค์ยกเว้นคนที่ยังไม่เชื่อดังนั้นในเมื่อยังมีโอกาสเราก็ควรเร่งสะสมบุญบารมีกันไว้มาเตรียมยกจิตให้สูงขึ้นให้ดวงตาเห็นธรรมถือศีลปฏิบัติธรรมกันอย่างเคร่งครัดมากขึ้นอย่างน้อยศีลห้าเราควรจะถือปฏิบัติให้ได้ขั้นต่ำก็สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาแล้วเรื่องภัยพิบัติทั้งหลายจะเกิดหรือไม่หนักหรือเบา ยากที่ใครจะยังรู้อย่างชัดเจนเพื่อความไม่ประมาทเรามาเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมจิตให้พร้อมที่จะรับมือกันเถอะอย่างน้อยเมื่อเราทำใจได้ปล่อยวางทางโลกได้จิตเกาะติดพระติดอยู่กับธรรมะของพระพุทธเจ้าเราก็มีความสุขแล้ว โดยหัวข้อที่จะกล่าวต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ องค์เทพทำนายภัยพิบัติโลกผ่านอาจารย์จตุพรท่านนี้พูดคล้ายหลวงพ่อสังวานบอกท่านผู้นี้คงไม่ได้มาลอกของหลวงพ่อบอกแน่ ทุกวันนี้โลกของเราผิดปกติไปมากขึ้นทุกทีแกนโลกก็เริ่มขยับตัวเคลื่อนที่อย่างมากรอวันที่มันจะพลิกคว่ำเมื่อคนไม่ดีเยอะมากขึ้นศีลธรรมเสื่อมทรามลงแกนโลกจะคว่ำเมื่อมันคว่ำแล้วอะไรทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมด บางจุดน้ำจะเป็นดินดินจะเป็นน้ำหนาวจะเป็นร้อนร้อนจะเป็นหนาวสภาวะขาดอาหารและน้ำจะเกิดขึ้นไปทุกหย่อมหญ้าเงินจะไม่มีความหมายอาหารยาเท่านั้นที่มีความหมายคนไม่ดีจะเหลือน้อยคนดีจะเป็นใหญ่ความสามัคคีจะเกิดผู้คนจะช่วยกันเริ่มเห็นใจกันจะมีการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่อะไรก็ตามที่ใช้ไฟฟ้าแทบจะไม่มีความหมายคนไทยจะเริ่มอพยพไปทิศทางใหม่เมืองใหม่จะถูกสร้างขึ้นอารยธรรมใหม่จะเกิดขึ้นที่นั่นทรัพยากรใหม่ๆจะออกมาตามรอยแยกแผ่นดินไหว จะมีแต่คนดีที่ครอบครองสมาธิจะเป็นบทนำที่อารยธรรมใหม่แห่งนี้ แต่ต่างตรงเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นสองดวงก่อนที่วันนั้นฟ้าจะเปลี่ยนพระอาทิตย์จะปรากฏให้เห็นเป็นสองดวงทางทิศตะวันตกในเวลาเดียวกันท้องฟ้าจะเป็นสีแสดอากาศผิดปกติเป็นแบบนี้ไม่กี่วันคนมีบุญจะรวมกลุ่มกันหนีคนบาปจะอยู่กับบ้านเข้ายามราตรีฝนจะตกฟ้าจะร้องพายุขนาดใหญ่จะมา ดวงอาทิตย์ที่เห็นเคียงคู่นั้นคือดาวหางนิบิรุซึ่งเป็นดาวฤกษ์กำลังโคจรมาใกล้กับดวงอาทิตย์ของสุริยะจักรวาลมากขึ้นเพื่อวนรอบดวงอาทิตย์ทุกๆ 3,657 ปีสีจะออกแดงไฟจะดับน้ำจะเริ่มท่วมรถยนต์จะเริ่มลอยเสาไฟจะล้มคลื่นยักษ์สูง50 เมตรจะออกมากวาดทุกอย่างในพริบตาคนมีบุญที่หนีได้ทันจะไปอยู่บนยอดตึกบุญจะส่งให้เขามีเหตุให้ต้องไปอยู่บนยอดตึกในเวลานั้นตกเช้าน้ำจะไปทิ้งไว้แต่โคลนสีส้มไปทั่วเมืองกรุงเทพไม่เหมาะที่จะสร้างเป็นเมืองหลวงอีกต่อไปส่วนต่างจังหวัดอื่นๆจะเกิดหนักเหมือนกันแต่น้ำจะไปไม่เท่ากัน ฟังดูพูดคล้ายกันสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งคือศิษย์ของพระโสนะเจ้าซึ่งใช้นามว่าพระคุณลุงเชียงใหม่นั้นได้กล่าวถึงนิมิตจากการนั่งกรรมฐานว่าตั้งแต่มกราคมปี 2556 แต่นี้ไปจะเกิดเหตุภัยพิบัติสำคัญมันจะเป็นการครบรอบวิกฤตหายนะของโลกเมืองไทยจะปลอดภัยกว่าที่อื่นทุกมุมโลกเพราะมีคนบำเพ็ญธรรมบ้านอื่นเมืองอื่นคน100 คนจะรอดเพียง10แต่เมืองไทยคน100 คนจะรอดได้20 คนภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นคือแผ่นดินไหว ในนิมิตนั้นปรากฏภาพเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เริ่มจากภาคเหนือก่อนจากนั้นจะลงมาที่กรุงเทพแผ่นดินไหวครั้งแรกตึกรามบ้านช่องห้องหอจะพังระเนระนาดแต่ไม่เพียงเท่านั้นไหวครั้งที่สองจะเหมือนมนุษย์อยู่ในกระด้งที่กำลังฟัดข้าวจะแรงและหนักยิ่งกว่าครั้งแรกจากนั้นคนจะวิ่งกรูออกมาตามถนนหวังหลบให้พ้นจากตึกที่กำลังถล่มลงมาแต่อนิจจาน่าสังเวชภัยธรรมชาติที่ตามมาคือลูกเห็บยักษ์จะหล่นลงจากฟากฟ้าขนาดเท่ากำปั้นขึ้นไปจนถึงขนาดใหญ่หลายสิบกิโลลูกเห็บนั้นไม่เพียงแค่ใหญ่แต่มีพิษเพราะมีเชื้อโรคจากฟากฟ้าลงมาใครโดนเข้าไปก็ตายทุกคนไม่ตายเพราะขนาดใหญ่ของมันก็ตายเพราะพิษภัยที่มีอยู่ในนั้นนั่นเองตรงนี้ตรงกับข้อความของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินด้วยขอให้ผู้ฟังพิจารณาให้ดี แต่ไม่เพียงเท่านั้นจะเกิดเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าสนั่นหวั่นไหวผู้คนจะทนไม่ได้แก้วหูจะแตกทำให้หูหนวกกันไปหมดเลือดจะไหลออกมาจากหูดูน่าสังเวช จากนั้นไม่นานฟ้าเริ่มวิปริตมืดมิดไปหมด ขนาดมือและแขนของตนเองมองไม่เห็น คนห่างกันแค่วาก็มองไม่เห็นกัน เมื่อความมืดมาแล้ว จากนั้นน้ำใหญ่จะมาจากทะเลและมาจากเขื่อน ผู้คนจะจมน้ำตายระเนระนาด ตายเกลื่อนกลาดเหมือนมดปลวก เขื่อนยักษ์ที่จีนจะแตกทำให้เหนืออีสานบางส่วนจมน้ำ ภาคกลางกรุงเทพจะจมน้ำมิดไปหมด เหลือรอดแต่คนดีมีศีลธรรม ข้อความนี้นิมิตภาพจากพระคุณลุงเชียงใหม่ ใกล้เคียงกับคำทำนายของหลวงปู่สังวานมาก ความมืดมิดกินเวลาอยู่3 วัน ครั้นแล้วพระอาทิตย์จะเริ่มโผล่ โลกจะกลับมาสดใสอีกครั้ง พระท่านให้ภาวนารัตนสูตร สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ท่องคาถาพระเจ้าชนะมารของหลวงปู่มั่น จะพาพ้นภัยได้ เหตุการณ์ทั้งหมดที่กล่าวขึ้นมานี้ คือการปรับตัวของโลก โลกจะมีการเปลี่ยนแกนองศาใหม่ มันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอน ในยุคของพวกเรานี่เอง แผ่นดินธรรมที่จะปลอดภัยนั้น ใบ้ไว้ว่าสองลำสามเชียง หมายถึง ลำพูน ลำปาง ปลอดภัย สามเชียงคือเชียงใหม่ เชียงราย และเชียงทอง พระท่านกล่าวว่าคนมีสี่ประเภทคือ 1. ไม่รู้ไม่เชื่อ พวกนี้ตายหมด 2. รู้แต่ไม่เชื่อ พวกนี้ก็ตายเหมือนกัน 3. รู้ เชื่อ แต่ประมาท พวกนี้รอด แต่ก็ได้รับความลำบากมาก 4. รู้ เชื่อ และไม่ประมาท พวกนี้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ทั้งหมดถือเป็นคำเตือนจากคณะพระโลกอุดร ผ่านนิมิตญาณของพระคุณลุงชาวเชียงใหม่ ศิษย์แห่งพระโสนะเจ้า หนึ่งในพระอริยเจ้า คณะโลกอุดร ผู้ใดได้ฟังและพึงพิจารณาเอาเถิด เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง